เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหลาเดี๋ยวนี้วะ ก็เดี๋ยวนี่มันไปเดี๋ยวนี้นี่อะไรเดี๋ยวมันไปคนง่ายคนซนเอ้ยไปจับนี่มันไป มาแล้ว มาแล้วนั่นมันก็ทักกัน
พูดไม่เมียวะ
มาแล้ว
หัวขอกตัวนั้นโคน
อายุ
นี่นี่ตรงนี้ โอ้ดำหมดเลย
เอกนี่เว้ยเหรอตัวมา
อืมเดี๋ยวเลยแหละรัว ส่วนชมอยู่ตรงร้านเชียงของ
Di mana payung lah ni? Mana payung ni? Oh. Mana kayu tadi ya? No. Kayu mana?
เออผิด
จับจับตรงนี้จับจับ
ครบแล้ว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 
แล้วมันแม่ของพ่อมันดอก
ครบแล้วครบแล้วเอาดูก็ ก็นั่นก็เรียบร้อยนั่น
ตัวตัวมากดตัวนี้ทีครับ
เอาโดนย้ายเลยเอา โอ้ยครบแล้วครบแล้ว โอ้ยเลยเคี้ยว
ติดแล้ว
ได้แล้วติดแล้วอืมครบเลยครบเรียบร้อยเรียบร้อย
รอบรอบรอบ
แล้ว
ถอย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 เข้ามาสองตัวตัวเลย พิษพิษเป็น มือแหกด้วย